ชาบูอาหารญี่ปุ่นนะฮะ CK Japanese Restaurant นะฮะ
รายอาหารจัดเต็มราคา 259 นะฮะบวกน้ำ refill 49 บาท ราคานี้ไม่รวม VAT มาได้เลยครับผมที่ร้านเขารับคนละครึ่งด้วยนะครับ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีทั้งชาบูแล้วก็ซูชินะฮะที่ปั้นกันสดๆใหม่ๆเลยอยากทานอะไรก็เลือกติ๊กสั่งได้เลยที่นี่เขาจะเป็นสแกนสั่งนะฮะเมนูโคตรเยอะบอกเลยเลือกสั่งได้เลยครับ
ใคร กุ้งหมึกหอยไซส์ใหญ่ๆแบบบึ้มๆ
เขาจะมีเนื้อน่องลาย ribeye แล้วก็ใบพายนะฮะใครสายหมูก็มีฮะนอกสันในสามชั้นหมูสันคอแล้วก็
เมนูของทานเล่นเมนูออเดิร์ฟนี่เพียบฮะเป็นฟงเป็นไฟปลาไข่นะฮะแล้วที่ร้านมีอาหาร
นี่
à la carte นะฮะ
ใครอยากทานเป็น à la carte ก็มีนะฮะอันนี้เป็นเซตซาซิมินะฮะเซต B นะฮะ สายหมูสายเนื้อมาจัดกันได้ครับผม
ใส่กุ้งลงไปเลยจ้านี่แบบนี้นะจ๊ะ หมูนุ่มมากและราคานี้เขารวมชีสด้วยนะครับ บอกเลยโคตรคุ้มเราสั่งมาเป็นน้ำซุปน้ำดำแล้วก็น้ำซุป น้ำใสปลาโอนะฮะแล้วก็มีน้ำซุปหม่าล่านะฮะเพิ่ม50 บาท
ตามมาจัดได้เลยที่ CK Japanese Restaurant นะฮะอยู่ในห้าง CK Plaza ปลวกแดงครับ
อยากให้มาลองอร่อยจริง